สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Ohmykid สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาทำการแกะกล่องรีวิวรถบรรทุกน้ำมันรถเทรลเลอร์นะครับจาก LAZADA วันนี้เราซื้อมาอีกแล้วนะครับคันนี้ซื้อมาจาก LAZADA เนี่ยในราคาให้ทายครับเท่าไหร่ แน่ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก60 บาทนะเห็นไหมครับแบรนด์มาจอเรตด้วยนะมีกล่องมาด้วยแต่ว่าอาจจะสภาพเป็นเก่าเก็บนิดนึงนะครับราว60 บาทเนาะ เรามาดูกันเลยนะครับนี่ข้างล่างเห็น120แต่ซื้อมา60 บาทเนาะ ว่าวันนี้ไอตัวรถบรรทุกน้ำมันคันนี้มันจะเล่นสนุกแค่ไหนกับราคา60 บาทคุ้มไหมเนาะนะเริ่มเลยนะครับ จะสังเกตว่ากล่องเยินนิดนึงจริงคนขายบอกว่าไม่มีกล่องเนาะแต่ว่าเขาคงใจดีเห็นเราซื้อบ่อยแถมกล่องมาให้นะครับ แกะออกมา นี่กล่องก็ยังชิ้นส่วนครบถ้วนเนาะมีที่ปิด นะครับนี่ ออกมาแล้วนะครับ รถน้ำมันเนาะจากยี่ห้อ Majorette นะครับเป็นทำรถรุ่น Volvo FH16 นะครับคันนี้ถ้าดูเนี่ย ในภาพรวมเนาะคันก็ไม่ใหญ่มากครับเทียบกับอันนี้ นี่ดินสอนะครับก็ยาวประมาณดินสอสั้นกว่าดินสอหน่อยนึง นะครับตัวลูกเล่นของรถก็คือเทรลเลอร์สามารถถอดได้นี่เราต้องหมุนนิดนึงแล้วก็ถอดออกมาที่ต้องหมุนนะครับน้องๆเพราะว่าตัวนี้เห็นไหม ถ้าดูเนี่ย ดูมุมนี้จะเห็นชัดมันไม่ได้เป็นแท่งลงไปตรงๆเนาะตรงหัวมันจะเป็น กว้างออกแนวกว้างเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาทำแบบนี้เพื่ออะไรเพื่อที่เวลาเราใส่เนี่ยเราใส่ลงไปอย่างนี้ปุ๊บ หันข้างใส่ปุ๊บเนี่ยมันจะลงไปพอดีใช่ไหมครับแล้วก็เข้าออกง่ายแต่ว่าพอปีนี้ปุ๊บมันจะไม่หลุดเห็นไหมมันจะไม่หลุดถ้ารถอยู่ในแนวตรงมันจะไม่หลุด นะครับสำหรับเจ้าคันนี้น้องๆก็เห็นแล้วว่า สีสันก็จริงๆถ้าเทียบกับสต็อกราคา60 บาทนี้ราคามันยังดู รถมันยังดูใหม่อยู่เลยนะครับแต่ว่า พอจับแล้วปุ๊บเนี่ยข้อเสียมาจะคือเบาไปนิดนึงที่เบาเพราะอะไรเพราะอันนี้ นี่เป็นพลาสติกนะครับนี่ Extractor เป็นพลาสติกแล้วก็ถ้าดูใน detail เนี่ยเนื่องจากเป็นงานรุ่นเก่าเนี่ย detail พวกขาตั้งก็จะเป็นแบบ fix เนาะไม่สามารถพับได้นะครับแต่ว่าก็แอบมีความละเอียดเนาะเนี่ยมีทำ ระบบ น่าจะเป็นระบบท่อน้ำหรืออะไรมาให้นะครับ เนาะด้านล่างก็เป็นล้อแบบโบราณเลยเนี่ยล้อแบบรถในสมัยก่อนเลยอาจจะไม่ค่อยมีรายละเอียดไม่มีรอบรูปเพลาหรืออะไรนะครับแต่ว่า ถ้าดูโดยภาพรวมเนาะมาตรฐานดูนี้นะครับนี่ ฝาถังน้ำมันต่างๆราคา60 บาทถามว่าคุ้มไหมตอบว่าคุ้มมากนะเพราะว่าอย่างเงี้ยเนี่ยสภาพอย่างนี้เนาะแล้วยังได้กล่องมาด้วยอันเนี้ยถ้าไปซื้อในงานลดราคาหรือว่าตามเซเว่นเนี่ยต้องมีอย่างน้อย120แหละตามราคาป้ายเนี่ยอย่างน้อยนะแต่จริงๆถ้าเกิดเป็นรุ่นปัจจุบันเนี่ย ของ Majorette อย่างที่เรารีวิวไปล่าสุดคอนเทนเนอร์เนี่ยก็เกือบ300 บาทแล้วนะคันนี้ถือว่าคุ้มค่านะครับถ้าเกิดใครหาซื้ออยู่ก็ลองดูร้านใน LAZADA มีขายอยู่เนาะ คันหนึ่งสัก 50-60 บาทซื้อได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามยังไงถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ